เขาเรียกว่าเรืออะไรครับอย่างเงี้ย
อันนี้ไฟเบอร์ครับ
ไบเบอร์
ครับ
นั่นก็สปีดโบ๊ทไป
ครับ
ของเราไปได้ประมาณกี่โลครับ
แล้วแต่ครับมันก็ไปเท่าเขาได้ครับ
10ของเขาเหมือนจะมีซาวดูว่าปลาอยู่ตรงไหนด้วยของเรามีไหม
เขามี ครับ ไม่มีครับ
แล้วเราทำไงครับ
เขาก็ ลากมั่วครับ
ลากมั่วใช่ไหมหรือว่ามีประสบการณ์
ครับ ครับ
จับก็จับได้ไม่ต่างกัน
ถ้ามันแล้วแต่ฝีมือกันครับ
ครับลำหนึ่งนี่ประมาณเท่าไหร่ครับ
นี่ผมซื้อมา40,000 บาทครับพร้อมเครื่องครับ
รวมเครื่อง
ครับ
ของเขานั่นก็น่าประมาณหลายแสนอยู่
เพราะเครื่องมันแพงอยู่แล้วครับ
ครับแล้วอย่างนี้ถ้าไปเจอแดดแรงๆเฉย
หมวกครับ
หมวกคลุม
ความจริงมีร่มครับแล้วทีนี้ร่มมันหักครับ
อย่างนี้ถ้าเติมน้ำมันเต็มที่นี้ไปกลับได้ กี่โลครับประมาณ
มา
20 โลไปกลับมาได้
ครับได้ครับ
ครับแล้วต้องเตรียมอะไรไปบ้างเนี่ยน้ำแข็ง
น้ำแข็งพวกของกินอะไรพวกนี้ครับ
ไปทีกี่ชั่วโมงครับ
ไปแล้วแต่ครับทั้งวันที่ทั้งวันครับ
กลับเย็นเลย
ครับตอนเย็นเก่งครับ
ครับเก่ง
ครับ
ปลาที่จับได้นี่พวกปลาอะไรครับ
มันแล้วแต่ครับถ้าเราไปตกก็เป็นปลาสากปลาที่เก๋าอะไรพวกนี้ครับ ปลาตามหินครับ
ก็มาขายต่อ
ครับผม
รายได้ดีไหมถ้าพูดถึง
มันก็พอได้ครับ
400-500 ต่อวันได้อยู่
ได้
เคยได้หนักสุดกี่โลครับ
หนักสุด2,000 บาทครับ
ตัวหนึ่งใช่ไหม
3 ตัวครับ
อ๋อหมายถึงน้ำหนักกิโลเงี้ยรู้ไหม
น้ำหนัก7 โล
7 โลครับ
7โลฝ่าปลาอินทรีครับ
โอเคครับน้องเก่ง
ครับ
ครับ ออกไปจับปลา นั่นก็มีเข้ามาลำหนึ่ง เป็นความรู้สึกที่ดีนะครับออกไปในทะเลที่ กว้างไกลแบบนี้นะครับ